กินแต่ละที่
ค่ะเขาอยู่กัน
อ้าว โยมนี่ โอ้โหไม่ปัดไม่กวาดกันเลยนะโยมเนาะ
พูดแมสไหมคะ
ไม่เป็นไร กลิ่นชื้นกันเลยอยู่กัน3 คนเหรอ เดี๋ยวมานี่ดีกว่าเดี๋ยวตีถ่าย ถอดไม่ถอดก็ใกล้เคียงกันเลยบ้าน เอาเก้าอี้มานั่งนี่ดีกว่า
ไปประตู
ใกล้ประตูกลิ่นจะได้อับน้อยหน่อย ให้ยายพูด ใครที่ทำให้พูดคล่องบ้าง
พี่คุณพี่นี่ค่ะ
ฮะ เดี๋ยว
คุณพี่มานั่งดีกว่ามั้ง เก้าอี้ตัวเนื้อผ้า
ไม่เป็นไรค่ะนั่งข้างล่าง
พี่นั่งตรงเก้าอี้โซฟานั่งโซฟาพี่นั่งกับโซฟา พี่นั่งโซฟา
โยมนั่งโซฟาเดี๋ยวแต่มานั่ง
พี่โจนะคะ
เอาไม่ โอ้กลิ่นอับกันเหลือเกินเนาะโอ้โหแบบ
ค่ะ ใช่ งั้นเปิดพัดลมอันนู้นได้นะคะ
นี้ บ้านนี้เขาอยู่กัน
3 คนค่ะ แต่จริงๆแล้วเขา เด็กคน เมื่อก่อนเขาก็มี บ้านมีครอบครัวอยู่แม่เขาอยู่ด้วยกันแต่ว่าตรงเนี้ยเขามีครอบครัวมีสามีก็ไปอยู่สามีที่ต่างจังหวัดอยู่ปราจีน แล้วพอดี สามีเขาเสียได้2 เดือนได้แล้วมั้งคะก็เลยไปรับกลับมาอยู่นี่
แล้ว โยมไปรับกลับมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอยู่กับสามีเขา2
แล้ว
คน
โยมเป็นอะไรกับโยม
ก็คือ เหมือนเป็นลูก ลูกพี่ลูกน้องแบบเขารู้เขาอยู่ที่นี่มาก่อนเมื่อก่อนเขาอยู่ที่นี่
แล้วทีนี้อีก2 คนนี้คือ
เขาเป็นอันนี้เป็นหลานลูกของน้องสาวคนนี้
อ๋อนี่เหรอทั้ง2 คนเลย
ใช่ค่ะอันนี้เมื่อก่อนเขาอยู่นครปฐม คือแยกย้ายกันไปอยู่นครปฐมแม่เขาอยู่นครปฐม
แล้วโยม ผู้ชายนี่ก็ทำงานทำการได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เรียนไม่ได้
เป็นด้านไหน
สมองเหมือนกัน
สมอง
ค่ะ
แล้วโยมผู้หญิง
ผู้หญิงเขาพอเรียนได้เขาเรียนศึกษาผู้ใหญ่
แล้วตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้เขาทำงานก็เขาขอแม่เขามาอยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่โรงงานเยอะเขามาขอทำงานที่นี่
แล้วเขาได้งานยัง
ได้แล้วค่ะได้มา2 เดือน
อ๋อ
เพิ่งย้ายกันมาอยู่เหมือนกันค่ะ
ทำงานอะไร
ทำงานที่กุริโกะแถวบางกะดีค่ะ
ได้วันเท่าไหร่โยม
372ค่ะ
ฮะ
372
372 372นี่คือเขาอยู่กัน3คน
ค่ะ
ใช่ไหม ที่
แต่อันนี้คือเขาใช้ส่วนมากเขาก็ใช้ส่งไปบ้านด้วยใช่ไหม ส่งไปบ้านด้วย
ส่งไปบ้าน ส่
ส่งไปให้แม่ค่ะ
ให้แม่
งให้แม่ตกเท่าไหร่ส่งให้แม่
แบ่งเท่ากันค่ะ
ฮะ
คนละครึ่ง
แบ่งเท่ากันคนละครึ่ง
คนละครึ่งกับแม่
คนละ6,000
แล้วโยมมีลูกไหม
ยังไม่มี
ไม่มีครอบครัวไม่มีแฟน
ทำไมโยมส่งเยอะอ่ะ
ก็ ทางนู้น มีแม่ไอมีน้องค่ะ
น้องเรียน
มีน้องที่ต้องส่งเสียให้เรียน
อ๋องั้นเอาเดี๋ยวโยมวันนี้ก่อนงั้นโยมมานั่ง
นั่งข้างแม่เขานั่งข้างป้า
มา
โยม
หนูไม่ขยับ
อ่ะจับมา
ยังไม่โยมมานั่งทางนี้
อ่ะเอาเถอะ
หนูนั่งตรงกลางตรงกลางลูก
นี่มันนั่งกลางนะโอเค
หนูนั่งกลางลูก
ไม่มันห่างไป
หนูนั่งกลาง
เสียง
เนี่ย
เอามาให้โยมก็แล้วกัน
โอเค
ดึงออก
ไม่ โยมมาขอมันคุย
ยายค่อยๆลุกก่อนให้ยายค่อยๆลุกค่อยๆลุกสุขภาพไม่ดี
ใช่
ค่อย
ลุกก่อนลุกลุก
ๆค่อยๆค่อยๆเจ็บ
เจ็บขาเจ็บหัวเข่า
สุขภาพก็ไม่ดีแล้วระวังกล้องอ้าว
หนูขยับแม่นั่ง จับยายนั่งจับตา
เกี่ยว โอเค
ตีไม่
มันติด ขอบมันติด ได้ไหมโอเค
เดี๋ยวโยม เอาก็ได้ ตกลงคือโยมมาอยู่ที่นี่ได้2 เดือน
ค่ะ
แล้วก็เท่ากับโยมต้องดูแล2 คน ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรโยมผู้ชาย
มีปัญหาทางด้านสมองค่ะแบบช้า
นั่นแหละแล้วเขาเป็นอะไรกับโยม
เป็นน้อง
เป็นน้องค่ะ
เป็นน้องชาย
น้องชายค่ะ
และนี่คือแม่
อันนี้พี่อันนี้ป้าค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ป้า
ป้า ทีนี้พอโยมทำงานได้วันละ372 บาท
ค่ะ
ถ้ากับว่า ก็ยังไม่ถึง 12,000 ถ้าต้อง400ถึง 12,000 ก็
ใช่
ได้หมื่นกว่า แล้วโยมต้องแบ่งไปทางบ้านเหรอ
ใช่ค่ะต้องแบ่งมาทางบ้านค่ะ
แบ่งไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งค่ะ
5,000 กว่าบาท
ค่ะ
แล้วโยมเวลาไปต้องเดินทางไง
รถเมล์ค่ะ
รถเมล์ค่ารถเท่าไหร่วัน
ก็ ตกสองคน
หมายถึงค่าเราไปทำงานหรือว่าไปบ้านไปทำงาน
ใช่ ที่ต้องไปทำงานนะ
ที่ต้องไปทำงานมีรถรับส่งค่ะเขารถมีรถรับส่งให้
รับส่ง ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วเวลากิน
กินที่โรงงานค่ะ
โรงงาน3 เวลาเหรอเขาให้
ใช่ค่ะ3เวลาค่ะพักเช้ากลางวันเย็นค่ะ
เหรอ แล้วเช้าต้องไปกี่โมง
เช้า ไปก่อนเข้างานมันเข้า7:30ค่ะ ต้องไปประมาณ6:30 6 โมง้
โอ ต้องตื่นแต่เช้าไป
ใช่ค่ะ
แล้วงาน มีวันหยุดไหม
มีค่ะ เขาจะมีวันหยุดให้เราแต่เรา เขาจะมีโอเขาจะมีให้โอให้เราทำ
เวลาหยุดนี้ อ๋อ
หยุดเสาร์อาทิตย์
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะถ้าไม่มีโอ
เอา หยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เราทำเป็นรายวันใช่ไหม
ค่ะโรงงานนี้เป็นรายวันค่ะ
แล้วทำไมถึงส่งไปเยอะที่บ้าน
ทางนู้นมีแม่ค่ะมีแม่แล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่ง
น้องเรียน
มีน้องสาวกับแม่
มีน้อง มีน้องสาวที่ต้องส่งเรียนนะคะ
แล้วก็พ่อล่ะ
พ่อ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็กลายเป็นว่าโยมแม่ คอยดูน้องสาว เรียนอยู่ชั้นไหน
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่กำลังจะขึ้นมหาลัยค่ะ
โอ้จะเรียนมหาลัยอีก
ค่ะ
โอ้โห
อยู่มปลาย
จะจบ ไหมเนี่ย
ตอบค่ะหนูว่าหนูจะให้น้อง เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ
แต่ตอนนี้อยู่มปลายอยู่
ก็ แต่ดูโยมก็เหมือนซีดเซียวนั่นนะดู แข็งแรงหรือเปล่าถามจริง
แข็งแรงอยู่ค่ะ
มีวิงเวียนไหม งงมึนงงมีไหม
มีบ้างค่ะเวลาพักผ่อนน้อย
นั่นเดี๋ยวจะมาดูแล้ว สภาพโยมเหมือนกับยังไม่เต็มร้อยดูมือเนี่ยไหนลองแบมือมือขาวซีดเลย นี่คนเราต้องมีเลือดไง นี่ไม่มีสีแดงเลย พักผ่อนน้อยเหรอ
ค่ะช่วงนี้พักผ่อนน้อยค่ะ
แล้วห้องเข้ามาก็กลิ่นแบบอับ
คือครอบครัวนี้เขาไม่
ชื้น
สมบูรณ์
ฮะ
กันทั้งครอบครัว แต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์ไปคนละแบบ
เหรอ
ค่ะแต่ว่าบาง
ร้อน
ที่ว่าไม่สมบูรณ์จริงๆก็คือสองคนนี้ที่ทำอะไรไม่ได้เลย
ร้อนแป๊บนึง
ผู้ชายกับ
ใช่ค่ะ
โยมป้า
แต่ว่า บ้านเนี้ยคือความไม่สมบูรณ์อ่ะเขาก็ยังทำช่วยเหลือตัวเองได้บ้างอย่างแม่เขาก็ ทำงานเกี่ยวกับพวกขยะด้วย
แล้วบ้านหลังนี้ล่ะเช่าหรือว่าหรือยังไง
อันนี้ให้อยู่ให้เขาอยู่ฟรี
อ๋อไม่เป็นไรนั้นได้ก็ได้
ได้ได้ ก็ไกลอยู่
ไม่อยู่นี่ ให้อยู่ฟรีอ๋อโยมเป็นคน
ให้อยู่ ใช่ค่ะเพราะว่าก็คือ
เจ้าของที่บ้าน
แม่เป็นเขาแม่เป็นเจ้าของที่แต่ว่าเขาก็เหมือนกับเคย
ปกติ
คือ ดูแลเขาอยู่คือแบบเจอเขาอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่
ปกติเดือนเท่าไหร่ห้องเช่า
1,200ค่ะ
1,200น้ำไฟต่างหาก
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่ต้องใช้น้ำไฟเท่าไหร่
อืม
ก็อันนี้จริงๆแล้ว ถ้าเขาอยู่ ถ้าเขาไม่ทำงานก็คือเราก็ให้เขาอยู่ฟรีน้ำไฟฟรีแต่นี่คือเขาทำงานแล้วขอเขาไว้ให้เดือนละ1,000เพราะว่าเราก็ต้องมีค่ากับข้าวบางทีเราก็ต้องส่งให้อะไรอย่างเงี้ย
ตกลงโยมเขาเกือบจะไม่มีเงินที่จะใช้ตัวเองนะเพราะส่งไปทางบ้านตั้งครึ่งหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าสักเกือบ 6,000 แล้วตัวเองก็เหลือเกือบ 6,000 และค่านั้นหักไปค่าบ้านอีก1,000แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ต้องกินอีก2 คน 3 คนตัวเองด้วย
ผมก็เปลี่ยนงานอยู่
ฮะ
เปลี่ยนงาน
คือเขาก็ แต่โรงงานนี้เขาก็ทำได้อยู่พออยู่ได้เพราะว่า
แล้วโยมเป็นอะไรที่ว่า
ค่ะ
สภาพของโยม มีอะไร บกพร่องไหม
สภาพร่างกายไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วสภาพในสมองจิตใจมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มกว่านี้ไหมจากซื้อข้าวซื้อกับข้าวแล้ว2 คนเนี่ย น้อง
ก็ ไม่มีค่ะมีแต่ค่าเน็ตที่ต้องให้น้องเล่น
ฮะ
มีค่าเน็ตค่ะ
เขามีเน็ตเพราะว่าเขาไว้ให้น้องอยู่
ค่าเน็ต อ๋อ
ดูโทรศัพท์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
วันนี้ทำข้าวเย็นค่ะ
อ๋อเข้ากะเย็น
ค่ะ
แล้วเลิกกี่โมงกะเย็น
วันนี้เข้า5 โมงเลิกตี 2ค่ะ
ตี 2กลับยังไง
นี่เพิ่งเริ่มงานมาได้2 เดือน
ค่ะเขามีรถรับส่งให้ค่ะเขาจะมาส่งถึงหน้าบ้าน
เขามี รถส่ง ก็หายากเนาะว่า ต้องแบ่งส่งให้แม่ ไปดูแลน้องและทางตัวเองก็ต้องมาดูแลอีก2 คนนี่เท่ากับทำงานคนหนึ่งดูแล5 คนวัน300 กว่าบาทไหนต้องให้ค่าเช่าบ้านอีก1,000ก็อยู่ยากนะชีวิตแบบนี้ แต่ดูสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะที่เห็นดู เลือดฝาดไม่มี นอนน้อยเหรอหรือว่า
นอนน้อยด้วยค่ะช่วงนี้
เมื่อก่อนเขาอยู่กับพวกขยะด้วยอะค่ะ
อ๋ออยู่เมื่อก่อนก็อยู่ขยะด้วย
เพราะว่าเขาอยู่ แม่เขาทำงานคัดแยกขยะแล้วเมื่อก่อนเขาก็ทำงานคัดแยกขยะ ที่นครปฐมแล้วเขาก็เพิ่งจะเหมือนกับเรียนเขาเรียนศึกษาผู้ใหญ่เรียนจบแล้วเขาก็อยากจะมาแบบ มาหางานทำช่วยแม่ ช่วยแม่ช่วยน้องเพราะน้องแบบกำลังจะจบอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาขอมาอยู่ที่นี่ ขอมาอยู่ที่นี่
ถ้าน้องจบ จะเอาปริญญาเลยเหรอกะ
อันนี้ก็
จะไหวเหรอ
นี้ต้องแล้วแต่น้องเขาว่าน้องจะเรียนได้ขนาดไหน
ไม่รู้นะถ้าเป็นอาตมาเอาแค่วุฒิม.6 และ
ช่วยกันก่อน
มาช่วยกันก่อนไอ้เรื่อง ความรวยความจนมันอยู่ที่สติปัญญาไม่ใช่อยู่ที่วุฒิ การศึกษาอย่างเดียวเพราะคนไม่ได้จบปริญญาตรีมีเงินเป็นล้านๆซื้อบ้านได้เยอะแยะคนจบปริญญาตรีก็ยังเป็น กินเงินเดือนเดือนละหมื่นสองหมื่นเองหมื่นกว่าบาทเองก็มีเยอะแยะไปฉะนั้น ถ้าโอกาสมันไม่เอื้อ ก็ไม่จำเป็นต้องไปฝืนว่าปริญญาจะการันตีชีวิตว่า เราจบแล้วจะได้ร่ำรวยหรือมีเงินทองมากมายมันอยู่ที่วิธีว่าเราจะทำอะไรคิดอะไรออกแบบชีวิตได้ดีแค่ไหน เพราะสมัยก่อนเขาก็ไม่มีมหาลัยกัน ก็ยังมีคนจนมีคนรวยอยู่ดี มีความขยันความเกียจคร้านแล้วก็ความคิดอ่าน แต่ก็สุดแล้วแต่ว่าแนวทางความเป็นจริงก็คือ ใจเขาใจเรา ทางน้องก็ต้องคิดว่าพี่มาอยู่สภาพอย่างนี้ อนาคตของพี่ก็ไม่มีอะไร พอน้องเรียนจบพี่ก็เริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วไม่มีเงินเก็บ เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเจ็บป่วยไข้ขึ้นมา มันก็ไม่ได้มีใครจะมาดูแลต่ออีก แล้วเกิดทางนู้นไปได้สามีได้ลูกต่ออีก ก็เป็นภาระสืบต่อกันไปอีก นี่ ขนาดนี้ก็5ชีวิต หนัก ถ้าอาตมาช่วยเงิน มีเงินสัก 20,000 เนี่ยคิดว่าเราจะไปทำอะไรถ้าได้ 20,000
อืม
คิดว่า
ก็ต้องเก็บ
ก็ต้องแบ่งไว้เก็บด้วยค่ะแล้วก็
ฮะ
ให้แม่
ไม่เป็นไรคิดว่ายังไงนะ
ต้องเก็บไว้ใช้แล้วก็เก็บไว้บางส่วนด้วยค่ะแล้วก็เก็บให้แม่ เพราะว่าตอนนี้แม่ก็อายุเยอะแล้ว นี่หนูส่งให้แม่เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้วแบบเขาก็ทำงานไม่ไหวแล้วเพราะร่างกายเขาก็เริ่มไม่นี่แล้ว ทีนี้ก็เหลือหนูคนเดียว
แล้วก็น้อง จริงๆก็ เรียนไปทำงานได้นะแม้แต่ม.
ใช่ค่ะ
ปลายก็ตาม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือน้องกำลังฝึกงานอยู่ค่ะอยู่ในช่วงฝึกงาน
มันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าเขาอยากจะเรียนเขาก็ต้
ต้องหาเอง
องหาเองด้วยเพราะว่าชีวิตเรา อาจจะช่วยได้เป็นครั้งคราวเงี้ยได้แต่ว่า เพราะเราเองก็ดึงหน้าดึงหลังนั่นนี่อีก2 คนอยู่กับเรา และบ้านต้องเช่า เอาก็ช่วยไปตามเหตุ ก็ให้ไปสัก 20,000 ไป หัดทำงานต่อไปหัด เอาสติกำหนดพุทโธไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ฝึกจิตตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
ฝึกนั่งพุทโธ
ขอบคุณค่ะ
พุทโธทำงานก็พุทโธ ให้ตั้งอยู่ในใจพุทโธพุทโธฝึกสติฝึกสมาธิพุทโธอยู่กับปัจจุบัน อย่างน้อยก็ได้กุศลจิต อย่างน้อยก็ได้สมาธิ หรือว่าไม่ต้องไปเครียดมากเกินก็อยู่กับพุทโธ เพราะว่า ถ้าคนมันมีหัวอยู่ แต่ทุกวันนี้มันก็ยากเพราะว่าจะไปค้าขายอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ง่าย ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ มีแต่คนอยากขายแต่ว่าคนซื้อ ไปดูร้านค้ามีเยอะมาก ตลาดนัดบางทีก็ยังขาดทุนกันเลย ในค่ารถค่าน้ำมันเดินทางอีก เมื่อก่อนนะพวกแขกบางยังเอาถั่วไปขายเขาก็ยังอยู่ได้นะแต่ยุคนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ก็ไม่เห็นมีแขกที่มาขายถั่วแล้วปล่อยเป็นเงินกู้มาแล้วเนี่ย เปลี่ยน ก็เงินเก็บไว้ก็ไม่ต้องส่งให้แม่ ทีเดียวหรอก
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องส่งเรื่อยๆต้องเก็บไว้ให้ตัวเองบ้างเกิดล้มป่วยขึ้นมา
ค่ะ
จะซื้ออะไรขึ้นมา เราก็ต้องใช้ส่วนตัวเราเหมือนกัน
ค่ะ
แต่นี่ส่งเยอะมาก ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยว่าส่งครึ่งหนึ่ง เลี้ยงทางนู้น2 คนเลี้ยงทางนี้สองคนแล้วตัวเองอีกคนหนึ่ง3 คน ก็ โยมก็หัดพุทโธนั่นเองแต่มาไม่รู้จะแนะนำอะไรเพราะชีวิต อยู่กับตรงนี้ วิทยุจะได้ฟังหรือเปล่าอยู่บ้าน
อืม ไม่น่าจะได้ฟังไม่ได้ฟัง
เขาจะดูโทรศัพท์
อืม
ให้เอาให้ดูโทรศัพท์ดีกว่านะเก็บไว้ อ้าวอย่างนี้เดี๋ยว เอาข้าวมา เอามา10 ลูกเลยนะ10
หุงข้าวกินเอง
หุงข้าวกินเอง
หุงข้าว1 นาทีญาติโยม นะก็ กรรมใครกรรมมันบุญใครบุญมันเวรใครเวรมัน ก็อยู่ที่คนทำกันมา ผูกพันกันมาต่อเนื่องกันมาช่วยเหลือกันมาเกื้อกูลกันมา ใจมันก็มีต่อกัน บางคนนี่สามารถให้คนนี้ได้ แม้แต่หมดตัวก็ยอม แต่บางคนพอเปลี่ยนหน้าแม้บาทเดียวก็ให้ไม่ได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เป็นชนกกรรมมาหรือมีสิ่งที่ ทำเอาไว้ จึงต้องมีใจให้กัน เราไม่สามารถให้เงินทุกคนได้แต่เรา สามารถให้บางคนได้ทุกๆอย่าง แม้กระทั่งเวลาของตัวเอง แม้แต่อิสระของชีวิต แม้แต่ความสุขส่วนตัวบางอย่าง เราก็ยอมทำเพื่อคนอื่นเหมือนโยมคนนี้ ต้องส่งไปให้น้องให้แม่ แล้วก็ดูแล อีก2 คนก็ สมองไม่ดีอีกคนหนึ่งผู้ชาย อีกคนหนึ่งก็อายุมากเป็นป้า ลุกก็ร้องโอยละ ก็จะต้องเสียค่าเช่าบ้านอีก 4,000 กว่าบาท อยู่ยากอะไรอย่างนี้ สมควร เราไปเอาวิทยุเก็บ
วิทยุ
ไป
ขอก็ได้นะคะ
เอาให้โยมให้โยม
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็จะปฏิบัติอยู่เหมือนกัน
ให้โยม ไป ให้โยม
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เอาให้โยมไป เก็บ ไปแล้ว
ค่ะสาธุค่ะ
เอาไปซักบ้างกลิ่นมันจะได้ลดลงความสะอาดโยม สุขภาพร่างกาย สบายดีไหม
ไม่ค่อยพูด
เอา
ไม่ค่อยพูดคนแปลกหน้าค่ะ
ไม่พูดคนแปลกหน้า
เขาบอกไม่พูดกับคน
เขาจะคุยกันสองคนพี่น้องเขาอะกับคนอื่นเขาไม่ค่อยคุย
อ๋อ เอา
แต่อันนี้ยังดีที่ว่าพอมาอยู่ที่นี่แล้วเขายังช่วยตัวเองได้บ้าง
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่จริงๆแล้วเขาจะไม่ มาอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เลย
แต่นี่เขาลุกเดินอะไรได้อยู่นะ
ได้ค่ะเดินได้
แต่เป็นเรื่องสมองกับจิตใจนะ
คือ ใช่ค่ะคือเขาจะไม่สังคม จะเป็นสมองที่ไม่สังคมกับคนอื่น จะอยู่ในโลกส่วนตัวอยู่กับครอบครัวมากกว่า
ไปแล้วสาธุ
สาธุ
เอานี่ดูของไป ดู ของกินของใช้กัน ไป